สวัสดีครับ ผมไมค์จูเนตวันนี้จะมารีวิวขนมแคมปัสของแถมเป็นการ์ดมาสไรเดอร์เซโร่วันชุดที่ 3 นะครับ ใครไม่เคยดูขนมแคมปัสของแถมเป็นการ์ดมาสไรเดอร์เซโร่วันตั้งแต่ชุดที่1ถึง2กด I มุมขวาบนไปย้อนดูได้นะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับผม นี่คือแพ็คถุงขนมแคมปัสแคมปัสการ์ดพลังมาสไรเดอร์เซโร่วันนะครับ ในแพ็คนี้จะมีทั้งหมด 12 ถุงด้วยกันนะครับ แพ็ค1มี 12 ถุง ก็คือมีการ์ดสุ่ม 12 ซองนั่นเองครับ 12 ใบนั่นเองนะครับ โอเค แกะเลยนะครับ นี่คือถุงขนมแคมปัสใน 1 แพ็คมี 12 ถุง แล้วก็มีการ์ดสุ่ม 12 ซองนั่นเองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่คือด้านหน้าของขนมแคมปัสนะครับ แคมปัสการ์ดพลังมาสเตอร์วันนะครับ ด้านหลัง สะสมให้ครบทั้ง 90 แบบ ตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคม 2564 นี้นะครับ แกะแยกออกจากถุงก่อนนะครับ <laughs> ฉีกเลย ขนมหกเลย เฟล นี่คือซองสุ่มการ์ดแคมปัสมาสไรเดอร์เซอร์วันนะครับ มีทั้งหมด 12 ซองนั่นเองนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับผม ถึงแม้อาจจะมีขาดก็เพราะว่าผมฉีกถุงขนมรีบไปหน่อยทำให้ทั้งขนมบางถุงและซองสุ่มการ์ดฉีกไปด้วยนะครับผมทำให้ถูกฉีกไปด้วยขออภัยด้วยนะครับผม โอเค แกะเลยดีกว่านะครับ แกะเฉพาะอันที่ฉีกก่อนนะครับ เริ่มเลยนะครับ ได้อะไรได้3นะครับผมเบอร์ 13 มาสเตอร์เซอร์วันชาร์ดิ้งคอปเปอร์นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ซองที่2ซ้ำนะครับ number 16 Mask Rider 01 Metal Caster Hopper นะครับ ซ้ำเนาะซ้ำซองที่3 Number 001 Mask 01 Rising Copper นะครับการ์ดใบแรกเลยนะครับ <laughs> ตัวแรกเลยดีจัง ได้ใบแรกนะครับ ที่ทำให้ซ้ำเนาะ ซองที่ 4 สีชมพูด้วย Number 36 Mask Toby Sting Scorpion นะครับ สวยงามเลย นั่นจะเพิ่งได้นะครับไม่ซ้ำเนาะ ซองที่ 5 นะครับ Number 38 Mask Hobby Sting Scorpion นะครับ ก็คนละแบบนะครับผมถึงแม้ตัวโฮโลบิเหมือนกันแต่ว่าคนละท่านะครับแล้วก็คนละ number ด้วย นะครับ ก็คือไม่ซ้ำเนาะ ถือว่าสวยดีครับโฮโลบิ ต่อไปซองที่ 6 นะครับ Number 003 Mask 01 Rising Copper นะครับ ไม่ซ้ำเนาะ โอเคครับ ซองที่ 7 นะครับซองที่ 7ได้ซ้ำ <laughs> Number 3 Mask 01 Rising Copper นะครับ ซองที่ 8 ได้ซ้ำแล้วครับ Number 38 Mask Hobbit Scorpion นะครับ ซ้ำเนาะ ได้ซ้ำ ซองที่ 9วิ Number 14 Mask 01 Shining Assault Hopper น่าจะไม่เคยได้เนาะ สวยอยู่สวยอยู่ครับ 01 Shining Assault Hopper เท่อยู่ ซองที่ 10 โฮโลปีอีกแล้ว Scorpion เหมือนเดิมเลยซ้ำ ซองที่ 11 Number 15 Master 01 Shining Assault Hopper นะครับ ที่ถือปืน Autolite Buster นะครับ แต่ปรากฏว่าปืนนี้รีวิวแน่นอนครับอาจจะช้าหน่อยนะครับสำหรับ DX Autolite Buster นะ มีครับแต่รีวิวแน่นอนอาจจะช้าหน่อยนะครับ เท่ดีเนาะ 01 Shining Assault Hopper ที่ถือ Autolite Buster ซองสุดท้าย 12 Number 46 Master Saucer ที่ถือ Thousand Jacker นะครับ เท่ๆดีเลยนะครับ โอเคครับมาดูกันว่าได้การอะไรบ้างนะครับเริ่มจากหมายแรกก่อนนะครับ Number หมายเลข1 Master 1 Rising Copper นะครับ หมายเลข3 มาสเตอร์วัน Lightning Copper นะครับได้มาซ้ำ2ใบด้วยกันนะครับแต่เป็นคนละแบบเนาะ คนละแบบของหมายเลข1นะครับผม การ์ดอันที่1นะครับต่างกันนะ ต่อไปได้ซับอีกแล้วนะครับผมหมายเลข13 มาสเตอร์วัน Shining Copper นะครับ ต่อไป number 14ได้มาใหม่นะครับผมมาสไรเดอร์เซโร่วัน Shining Assault Hopper นะครับ ต่อไป number 15 มาสไรเดอร์เซโร่วัน Shining Assault Hopper ที่ถือ Auto Light Buster นะครับ มาซ้ำอีกแล้วนะครับผม number 16 มาสไรเดอร์เซโร่วัน Metal Caster Hopper นะครับ ต่อไป number 36 ได้มาใหม่เนาะ มาสไรเดอร์โทบิ Skin Scorpion นะครับ ต่อไป number 38 มาสไรเดอร์โคบิ Skin Scorpion นะครับได้มาซ้ำ3ใบด้วยกันนะครับซ้ำนะ ต่อไปอันสุดท้าย number 46 มาสไรเดอร์เทาเซอร์ที่ถือ Thousand Jacker นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับครับก็จบคลิปแล้วครับสำหรับการรีวิวขนมแคมปัสแถมการ์ดมาสไรเดอร์เซโร่วันชุดที่ 3 นะครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับหากผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็จบคลิปแล้วครับไว้เจอกันต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ